ข่าวแรกวันนี้ พี อี เอ ขอเชิญชวนพวกเราให้ความสำคัญกับการลดและคัดแยกขยะ ลดก็คือการทำให้เกิดขยะน้อยๆ ทำอาหารแต่พอดีไม่ให้เหลือทิ้ง ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ถ้าลดแล้วก็ยังมีขยะก็ต้องคัดแยก เพราะว่าขยะหลายอย่างยังนำไปใช้ประโยชน์ได้ และการคัดแยกยังทำให้สามารถกำจัดได้อย่างถูกวิธีอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ พี อี เอ เอาจริงค่ะ ไปติดตามได้ในการประกาศผลรางวัล PEA Waste Management ค่ะ
พี อี เอ ปลูกจิตสำนึกสร้างพฤติกรรมคัดแยกขยะ เริ่มจากตนเองขยายสู่ผู้ใช้ไฟ หวังกระจายสู่ชุมชนรอบข้างเพื่อความยั่งยืน เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ พี อี เอ เป็นประธานในการมอบรางวัลโครงการ PEA Waste Management กิจกรรมคัดแยกขยะของ พี อี เอ ณ ห้องอเนกประสงค์ชั้น หก อาคาร แอล อี ดี สำนักงานใหญ่ พี อี เอ พี อี เอ ได้เปิดตัวนวัตกรรมถังแยกขยะซีว่าหรือ Zero Waste พร้อมจัดการประกวดการจัดการขยะในโครงการ PEA Waste Management เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน เพื่อปลูกจิตสำนึกและสร้างพฤติกรรมในการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง ณ สำนักงานของ พี อี เอ ทุกแห่งและชุมชนรอบข้าง ซึ่งจะนำไปสู่การใช้ประโยชน์จากขยะ และส่งผลไปถึงการลดปริมาณขยะภายในประเทศ อันจะนำไปสู่สุขพลานามัย และสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อสังคม อีกทั้งยังเป็นการร่วมขับเคลื่อนนโยบายรัฐ ที่กำหนดให้ปัญหาขยะมูลฝอยเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วนที่ต้องเร่งแก้ไข ผลการประกวดปรากฏว่ารางวัลชนะเลิศได้แก่ ทีมกฟกสามรวมใจ ตัวแทนจาก พี เอ เขตสองภาคกลาง จังหวัดนครปฐม รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม Zero Waste ตัวแทนจาก พี เอ เขตหนึ่งภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ทีม คนรักโลก ตัวแทนจาก พี เอ เขตหนึ่งภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรีโดยทีมที่ชนะเลิศได้รับโล่รางวัล และจะได้ไปทัศนศึกษาดูงานโรงไฟฟ้าพลังงานขยะณประเทศญี่ปุ่น ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและสอง ได้รับเงินรางวัลพร้อมโล่รางวัล โครงการ PEA Waste Management ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาว พี อี เอ ที่จัดขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองวันสถาปนาองค์กร ครบรอบ ห้าสิบห้า ปี ที่พร้อมสำหรับการก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบหก สอดคล้องตามยุทธศาสตร์การเติบโตอย่างยั่งยืน Sustainable ด้วยกลยุทธ์ การเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกับชุมชน สังคม สิ่งแวดล้อม Towards Sustainable ซี เอส อาร์ และมุ่งมั่นสู่การเป็นการไฟฟ้าแห่งอนาคต The Electric Utility of the Future
วันนี้ก็เป็นการมอบรางวัลสำหรับทีมที่สามารถบริหารจัดการขยะได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็สามารถที่เอาขยะเนี่ยไปบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพที่สุด แล้วก็ขยะสามารถไปดัดแปลงเป็นสิ่งที่มีราคาได้นะครับ เราคาดหวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการเริ่มต้น นะครับที่เกิดขึ้นในการไฟฟ้าภูมิภาคในทุกทุกสำนักงานนะครับ แล้วก็คาดว่าคงจะขยายผลไปยังครอบครัวนะครับ ยังชุมชน แล้วก็ยังประเทศชาติต่อไปครับ
ภายในงานยังมีการแสดงแฟชั่นโชว์เปิดตัวเครื่องแต่งกายพนักงานแบบใหม่ล่าสุดของ พี อี เอ โดยนายแบบนางแบบรับเชิญมากมาย นำโดยอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชค นักเตะหลายสโมสร และตำนานทีมชาติไทยวศินีคชาสำริด มิสเซฟตี้ พี เอ สองพันสิบห้า คนล่าสุด รวมด้วยดีเจเอกกี้ ดีเจต้นหอม ต่ายณัฐพล ติดตามด้วยมินิคอนเสิร์ตจากว่านธนกฤษ และซุ้มเกมต่างๆมากมาย ให้พนักงาน พี เอ แลกของรางวัลกันอย่างจุใจ